สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาบุกโรงงานการทำกะปิเยาะนะคะ ไปกันเลย
การผลิตกะปิเยาะด้วยเครื่องจักรปักคอมพิวเตอร์ระบบอุตสาหกรรม ในตำบลกะมิยอ อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี เริ่มจากการที่นายอับดุลการิม กะริมะ เป็นผู้ประกอบการผลิตจำหน่ายกะปิเยาะ มีแนวคิดในการผลิตกะปิเยาะกึ่งอุตสาหกรรม เพื่อการแข่งขันในตลาดต่างประเทศ จึงได้ศึกษารูปแบบการผลิตกะปิเยาะด้วยเครื่องจักรปักคอมพิวเตอร์ระบบอุตสาหกรรม ในเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2549 นายอับดุลการิมจึงได้ตัดสินใจนำเข้าเครื่องจักรปักคอมพิวเตอร์ระบบอุตสาหกรรมจากประเทศจีน มาใช้ในการผลิตกะปิเยาะ นับว่าเป็นผู้ประกอบการรายแรกที่ใช้เครื่องจักรปักคอมพิวเตอร์ระบบอุตสาหกรรม ทำให้การผลิตกะปิเยาะมีปริมาณเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และยังเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคทั้งตลาดในประเทศและต่างประเทศอีกด้วยค่ะ
กะ แล้วกะเคยมีอุปสรรคอะไรไหมคะ ในการที่จะผลิตกะปิเยาะ
Ado banyok อุปสรรค nok dio patah goning. Keno wak tu dik cari situ cari sini, บททดสอบ tu. Pah mulo-mulo tu duk wak piyoh ส่งออก tu duk ata di Bangkok ke, yo ado ปัญหา banyok. Ke saing tak ado ore buat tu saiz jadi nok 23, mari 22, jadi gitu, ado ปัญหา duk ke omo lah.
แล้วกะผลิตได้กี่ใบในแต่ละวันคะ
Tengok ตามฤดูกาล kalu ye bule Sabe tu buleh banyok sikit, yo ฤดูกาล yo poso 3 bule tu dale 1000 te sehari. Baru ปกติ ni dale 400, 500 sehari tu buleh lah. Sehari.
กะช่วยบอกขั้นตอนการผลิตกะปิเยาะตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายหน่อยค่ะ
Yang satu tu kerak kain, gunting kerak kain. Yang duo susun kain. Iping cancang, tigo tu baru jahit dale nyekom hok ปัจจุบัน nak ปัจจุบัน dale ni, ha. Jahit nyekom dulu. Baru sudoh nyekom gi ngerak dak, adik tengok ni gi kerak. Ha, gi kerak, lepah tu wak รูปทรง jadi ibu. Lepah tu wak tapuk pakuk, baru sudoh tu mari gosok. Packing. Tengok bare lah. Packing ของ tu. Sudoh masuk dale pek, pek plastik tu.
แล้วอะไรเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้กะอยากทำกะปิเยาะจนถึงวันนี้
Ayoh. Oh, ayoh.
กะ แล้วกะอยากฝากอะไรไหมถึงคนที่สนใจและอยากเรียนรู้ในการทำกะปิเยาะ
ขอให้มีความตั้งใจจนให้ถึงที่สุด แล้วก็แบบมีความตั้งใจให้มากๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จให้ได้
แล้วช่วงเวลาไหนหรือเดือนไหนที่กะปิเยาะขายดีมากที่สุดคะ
Yo, dio poso.
ประมาณ พ.ศ. เดือนมีนาก็ ก่อนมีนาก็เริ่มบูมละ เริ่มส่งออกมาเล อินโดtu banyak lah.
แล้วกะรู้สึกยังไงที่เห็นคนใส่กะปิเยาะแบรนด์ของกะคะ
Raso ภูมิใจ lah, ore kato ingat tu, pakai piyoh. Maye pakai, ลูกค้า dok mai royak tu pakai piyoh Haji Abdul Karim dok sakit palo itulah tu. Pakai piyoh ni doh nok pakai sokmo, nok pakai sokmo yo lah.